น้อมนำคณะสงฆ์มาฉลองศรัทธา ต่อทางคณะผู้บริหารบุคคล แก่ทางคณะผู้บริหารบุคลากร ของทางบริษัทปิสวัชวันสุทธิฤทธิ์ครับผู้บริหาร PS clinic และพีสปรายคลินิกกายภาพบำบัดจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเข้าสู่ภาคพิธีการ หลังจากนั้น ทางคุณหมอจะได้กรุณาให้เกียรติจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยครับ ด้านหน้ารายชื่อ รวมถึง บุคคลอันสำคัญ ที่ถึงแก่การล่วงลับ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตติยัมปิพุทธังสะอาติปาทาเวระมณี
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
มุสาวาทาเวระมณี อินทรียปัจจโยจะนปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยต
เชิญคุณสุธิดาจันทรสุวรรณและลำดับที่ห้าขอเรียนเชิญคุณปฏิมาพรคงมากได้บำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญทั้งห้า คณะผู้บริหารบุคลากรได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงพราหมณ์รวมถึง
ราการตุโน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศก ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เราก็จะมีพิธีการที่สำคัญยิ่งอีกพิธีการหนึ่งนะครับคือหน้าที่ของกระผมนะครับกระผมเอ็มซีบอลณัฐพลปานนินครับผู้ปฏิบัติหน้าที่ศาส